ไหนทำยังไงคะ นะอันนี้มาคุมให้ เดี๋ยว อ่ะใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ค่ะ ให้มาทำให้เถอะ
ใช่
ให้มาทำให้ไหม
ใช่
อ่ะทำอย่างนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ดิ อ่ะ โอเค มันจะเปียกเสื้อ
ตรงนี้ จะทำตรงนี้ที่
โอเค
เรา มีน้ำอีตัวนี้
มีน้ำเกลืออยู่ในนี้นะคะ แล้วอัญญาดาจะทำยังไงต่อคะ ให้มาทำให้ไหม
นี่ ตอนนี้
ค่ะเงยขึ้นนิดหน่อยด้วย
ตอนนี้
ใช่ค่ะ นี่ <laughs> ไม่ให้มาม่าทำให้แล้วทุกวัน ผสมน้ำเกลือให้นางก็ทำเองเลย อ่ะ
มาม่ามีนิดหน่อย
มีอีก2ครั้งค่ะ
ได้ อีอาเจมาปปี๊บ
อัญญาทำช้าให้มาทำให้ไหมคะ โอเค ทำเองเลยทำงั้น
มาม่า มาจับตัวนี้
อัญญาจะไปดันแรงสิ อัญญาแค่ไว้ตรงจมูกอย่างนี้แล้วอัญญาดาก็ฉีดเข้าไป เงยขึ้นนิดหน่อยค่ะ
มาม่าอีอาเจมาตัวนี้
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกดเข้าไปแรงนะลูก ดันเข้าไป ถูกต้องค่ะ
มาม่า
ให้มาทำให้เนาะ นี่ อัญญาอย่าไปจิ้มเข้าจมูกแรงนะลูก ดันตรงนี้ อันนี้จับไว้เฉยๆ โอเค
อันนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ อีกหนึ่งครั้ง
มาม่าอี
ได้อีก
อาเจพอละ
ข้างนู้นดิ ข้างนู้น ข้างนู้น ข้างดูข้างนู้น ดันเข้าไปค่ะ
นี่นะตอนนี้
ใช่ค่ะ
爸爸，อีอาเจ那那这不。
ใช่ มันจะออกมาอีกข้างนะคะ
爸爸。
เปียกแขนนั่นน่ะ เรียบร้อยค่ะ เหลืออีกหนึ่ง นิดหน่อย เออ ไม่เอาแล้ว เหลือนิดเดียว จะเอาไหมเนี่ย นี่ แค่นี้เอง เดี๋ยว แค่นี้เอง
แค่อันนี้
แค่นี้แหละ
โอเคเบ๊เบ๊
เบเบ้ โอเคค่ะ เรียบร้อย บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจีจี
<laughs>